คำแนะนำการใช้ยาเมลาโทนิน ขนาด 2 มิลลิกรัม เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ผลิตโดยต่อมไพเนียลในสมองตามธรรมชาติของร่างกาย ในเรื่องการนอนมีผลในการควบคุมวงจรการหลับและการตื่น การหลั่งของฮอร์โมนจะถูกควบคุมโดยความมืด ทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนออกมามากในตอนกลางคืน และลดลงในตอนเช้า และมีการผลิตลดลงในผู้สูงอายุ จากการศึกษาพบว่ามีผลช่วยรักษาอาการนอนไม่หลับเบื้องต้น และอาการนอนไม่หลับจากการเดินทางโดยเครื่องบินหรือเจ็ตแล็ก
ข้อบ่งใช้ของยา รักษาโรคนอนไม่หลับ ช่วยให้เพิ่มคุณภาพในการนอนหลับได้ดี โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่ทำงานตอนกลางคืน แก้ไขปัญหาตื่นช่วงเวลาเช้า กลุ่มอาการนอนหลับผิดเวลา บางรายไม่สามารถหลับในเวลาที่ตั้งใจไว้ บรรเทาอาการเจ็ตแล็ก เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศโดยเครื่องบิน ที่ต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของเขตเวลา
ขนาดและวิธีการใช้ยา ขนาดยา 2 มิลลิกรัม รับประทานก่อนนอน 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง การรับประทานควรกลืนทั้งเม็ด เพื่อรักษาคุณสมบัติการออกฤทธิ์เนิ่นของยา ไม่ควรบดหรือเคี้ยว เพื่อความสะดวกในการกลืน คำแนะนำเพิ่มเติม เนื่องจากยาทำให้มีอาการง่วงนอน หลังรับประทานยาควรหลีกเลี่ยงการขับรถ หรือกิจกรรมใดๆ ที่ต้องการความตื่นตัว การประสานงาน หรือความว่องไวของร่างกาย และหลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะส่งผลต่อระบบประสาท ควรแจ้งแพทย์เกี่ยวกับยาที่กินประจำทั้งหมด รวมถึงอาหารเสริม สมุนไพร วิตามิน และสารที่ใช้คลายเครียด หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา โคลา และเครื่องดื่มชูกำลัง การใช้เมลาโทนินเพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถแก้ไขปัญหาการนอนหลับได้ จะต้องปรับพฤติกรรมด้วย เช่น งดเสพโซเชียลมีเดียผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ ผ่อนคลายความเครียด ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมสันทนาการ ไม่รับประทานอาหารมื้อเย็นในปริมาณที่เยอะเกินไป รวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมในห้องนอน เป็นการแก้ไขต้นเหตุของการนอนหลับผิดปกติได้